สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะคะ พี่โจ้นะคะ แล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ
ครับผม
ที่ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ ห่างหายไปหลายวันไปไหนมา
ครับผม ไปซ่อมรถครับ
<laughs> ไปซ่อมรถตอนนี้รับหลายบทบาทมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนเช่นเคยค่ะ จะมาทำการรีวิวรถนะคะ
ครับผม
คันนี้เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือมีเจ้าของแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ ครับ น้องมีแฟนแล้วครับ
นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วายวายศูนย์เจ็ด
ครับผม
นะคะเป็นรถปี
ครับ
สองพันสิบสี่ เลยนะคะคันนี้บอกค่าตัวน้องได้ไหม
ครับผม ค่าตัวน้องอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเอ้ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองล้าน
สองล้าน เดี๋ยวต้องจูนก่อนเพราะว่าพี่เขาไม่ได้เข้ากล้องนานนะคะ
แล้วคันนี้เราทำการซื้อขายไปที่สองล้านหนึ่งแสน
ห้าหมื่นเออเอาบอกไปแล้ว <laughs> บอกไปแล้ว
นิดๆนะครับกลางๆ เอาห้ามือก็หามือพี่น้อง
สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
ครับผม
คันนี้นะคะทางเราสองคนแล้วก็ทีมงานบางนาแทรคเตอร์ทุกคนนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
โกเทพนะคะ
ครับหรือว่า
คันนี้อ่าหรือว่าหรือว่าพี่จำเริญนั่นเองนะคะ
หรือว่า ครับผม
คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดพังงานะคะ
อยู่ใกล้กับสตูลไหม
อุ๊ยอย่ามาถามความรู้เด้อบอมี่ ไม่มีความรู้มีแต่ความรักค่ะ
โอ้ คืออยากหากได้พี่น้องกินข้าวพัดอิ่มเออกินข้าวพุทธอิ่มบ่พิษ
นะคะเดี๋ยวถ้าวันนี้ให้เป็นพิธีกรจะจะกระตุกกระตักไหม
นะครับ
ไม่เนาะ
ธรรมดานะเด็กเด็กเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ อันนี้เด็กใหม่ดูเราสั่นเราสั่น
โอเคเดี๋ยว ยังไม่ห้าโมงอย่าเพิ่งใจเย็นนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะให้พี่โจเป็นพิธีกรแล้วกันเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึง
เอา
ท่านผู้ชมบอกหายไปหลายวันนะคะเดี๋ยว
โอ้ ครับไปซ่อมรถเด้อพี่น้อง
<laughs> โอเคมามาเอากล้องมาให้หนูนะคะ
ชีวิต
เดี๋ยวจะให้พี่โจนะคะ เป็นพิธีกรพาไปชมเอ่อ วาย วาย ศูนย์เจ็ด นะคะ โอเค จวดจาดเลยไอ้ายรอบักคักเลย
รอยังรอยัง รอแห้งวะ
เออ เอาเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับหลังจากที่เรานะฮะหายตัวไปโดนเติบนะครับเนื่องจากว่าไปช่วยทีมช่างนะครับทำการซ่อมบำรุงนะครับก็ภารกิจการซ่อมบำรุงก็เริ่มเบานะครับก็ได้เวลานะครับทำการ รีวิวแล้วกันเนาะนะครับหรือว่าพาพี่ๆน้องๆมาตรวจเช็คนะครับระบบต่างๆหลังจากที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดพังงานะครับก็นัดเดินทางกันวันจันทร์นะครับผมก็น่าจะออกตอนเช้า นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับมากๆเลยนะครับคุณพี่จำเริญนะครับ
โอเทพนะคะ ครับผม
นะครับได้มาทำการสั่งจองนะครับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่าเท่นน้อยนะฮะตัวนี้นะครับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์
เดี๋ยวขออนุญาตจับกล้อง
ของเรานะครับไม่ได้ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับเราทำแค่ช่วงล่างนะครับแล้วก็ ชุดอ่ามุงกีแค่นั้นเองนะครับ
อันนี้คือสีเดิมนะคะ
สีเดิมครับผม
นะคะ นี่นะคะให้ดูก่อน
นี่ บูมนะครับบูมนี่จะเป็นสีเดิมนะครับพี่น้องนะฮะ arm arm ท่อนนี้ขึ้นไปนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ แต่ตรงนี้เราพ่นให้ใหม่เนื่องจากว่าเราเสริมหน้า arm นะครับเป็นแบบ
หน้าอาร์มใช่ สามเส้น
สามเส้นนะครับก็มีรอยเชื่อมเราก็พ่นเก็บให้คุณลูกค้าดูสวยงามนะครับ แล้วก็
ครับผม
ทางด้านของอ่าหัวเก๋งนะครับ อันนี้คือสีเดิมนะครับ หัวเก๋งนี่ไม่ได้ทำอะไร
นี่นะคะ สีเดิมเลย
นะครับ แล้วก็เราใส่ถาดวางรองเท้าให้นะครับ แล้วก็เก็บสีนะครับ สีตรงที่เราเชื่อมตรงนี้นะครับ เก็บให้ท่านใหม่
เรียกได้ว่ารถคันนี้มาแบบค่อนข้างสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์แบบนะคะ
นะครับ สวยงามนะครับสวยมากๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ อันนี้เราก็พ่นโจตันให้คุณลูกค้า เนื่องจากคุณลูกค้าจะไปลงสวนปาล์มนะครับ นี่นะครับพ่นโจตันให้แบบสวยสดงดงามครับ
ไปลงสวนปาล์มต้องไหว้ไหว้ศูนย์เจ็ดเท่านั้นเด้
เอายี่ศูนย์หกก็ได้ท้า
ลูกค้าเลือกแบบต้องศูนย์เจ็ดลูกค้าบอก
นะครับ อันนี้คือเป็นรุ่นใหม่นะครับ
นะคะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่หรือว่าปี สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ถ้าบ้านเราก็เป็นรุ่น สิบเอ็ด นะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นนะครับยังเป็น วาย วาย ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวนี้มีถึง วาย วาย ศูนย์แปด แล้วนะฮะ แต่เรายังนำเข้าไม่ได้นะครับ ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่นะครับ
ว้าว
ก็จัด ศูนย์เจ็ด ให้พ่อแม่พี่น้องไปพลางๆก่อนนะครับ เรามาดูระบบภายในนะฮะ ระบบภายในเช่นเคยนะครับ ฟิล์มนี่คือติดให้ทุกคันนะครับ ท่านจะเอาแบบบานหน้าเต็มหรือว่าบานหน้าครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเอาครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จัดให้นะครับซันรูฟบนนะครับ ก็จัดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ภายในเก๋งเราก็เก็บให้สวยงามเลยนะคะสำหรับชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ มาเพียง สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะคะ อันนี้เป็นภายในเก๋งนะคะ อุปกรณ์เสริมก็อย่างที่พี่โจ้บอกไปนะคะ ก็มีถาดวางรองเท้าเนาะแล้วก็มีติดตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้าให้นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ ที่หัวเก๋งสองดวง ไปไปต่อ
ครับผม
อันนี้แท็กใหม่หรือแท็กเก่า
อันนี้แท็กเดิมนะครับเป็นแท็กเก่านะครับช่วงล่างนี้ไม่ได้ทำเลยนะฮะ
อันนี้แท็กเดิมมาเป็นแท็กเจ็ดสิบใช่ไหมเนาะ
ใช่นะครับนี่
ค่ะ
ส่วนระบบของเหลวต่างๆนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม
อันนี้สีรอบตัวรถก็เป็นสีเดิมนะคะ
นี่ อันนี้เป็นสีเดิมนะครับอันนี้คือภายในนี้เรายังไม่ได้พ่นนะครับ
มาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลย
เราไม่ได้เก็บครับ
ค่ะ
แต่ก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็ต้องทำการล้างให้อีกทีนะครับ นี่เพิ่งจะออกมาจากห้องพ่นสีนะครับ ก็เลยมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราสองคนจะไม่ว่างกันนะฮะ
อ่า
นะครับนี่เฟรมชกไอตูดนะครับ นี่เราก็เก็บแค่ตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ เป็นแค่รอยมาแค่นี้ครับ
แต่ตัวรถนี่ตรงฝานี่ก็สีเดิมนะคะ
แต่ด้านบนนี่คือเดิมๆนะครับผมเดิมๆหมดเลยครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกพี่ๆน้องๆไปครับคันนี้มาสวยมากเลยนะฮะ
มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีไฟเลนนะคะ
ครับผม แต่ถ้าผมไปยืนตรงนั้นก็จะเป็นกล้องมองคนหน้าตาดีนะฮะ
แล้วถ้าหนูไปยืนล่ะ
เขาจะเรียกว่ากล้องมอง
มอง
มองอะไร
นะคะ มองมานะคะ
นะครับนี่นะครับอันนี้คือด้านของปั๊มไฮดรอลิกนะครับนี่ปั๊มไฮดรอลิกก็จะพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับคือเขาจะเจาะให้โล่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็ครบครันนะครับนี่มีดักน้ำมาเพิ่มนะครับสองตัวนะครับนี่ปั๊มใหม่ๆนะพี่น้อง นี่นะครับใหม่ๆเลยนะครับก็พูดง่ายๆคือ
ปั๊มกับปั๊มเดิมนะจ๊ะ
ครับผมคือของเราสินค้าเรานี่มานำเข้าเป็นคันนะฮะผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะฮะที่ติดตามเราทางช่อง YouTube ก็จะได้เจอนะฮะตอนที่เราไปรับที่ท่าเรือนะครับ
เรือใช่ ไปรับเรือวาสัน
นี่ เรือ
ไปรับรถที่ท่าเรือนะคะ
ท่าเรือ
อันนี้ก็สีเดิมเนอะรูปอยู่นั่นล่ะมันสิรูด อย่ารูปลายมันสิรูด
นะเรามาดูทางด้านโอ้งามแท้นะครับนี่คือ control นะครับตัวนี้มีตัวปรับ control มาด้วยนะครับ
ฟ้าสะอ่อนเนาะ ถ้าเป็นคนก็ส่งประกวดนางงามด้วยนี่ นี่
ถ้าถ้าเป็นคนนี่ก็คง คงสวยน่าดูครับสวยมาก
บ่สู่สาวเอิดดอก
บอยคนละดีเรียกสาวเอิด
<laughs> กาบอกเนาะ
นะครับอันนี้นะครับคือเดิมๆนะครับนี่คือการ mark ต่างๆอันนี้นะครับเห็นไหมสายอันนี้เขายังไม่ได้ล้าง
บอยังยังมี mark อยู่นะจ๊ะ
ยังมี mark นะครับนี่ ครับเป็นคราบน้ำอะไรยังอยู่นะครับ
มี mark หมายความว่า
คือ mark ก็คือจุดเหมือน คิว ซี ตรวจเหมือนอาจารย์จ่อยเรามาตรวจใช่ไหม
เห็นไหมเราก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ
อ่าครับอาจารย์จ่อยเราถ้าเป็นถ้าเป็นของบางนาอาจารย์ก็จะมาไล่ดูก่อนนะครับก่อนที่จะส่งของมือลูกค้าครับแต่ถ้าเป็นโรงงานเขาจะใช้สีเมจิก
เห็นไหมคะ
นะครับแต่ละคนเนี่ยจะคนละสีกันนะฮะเห็นไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมจะมีสีขาวน้ำเงินเหลืองนะครับแต่ละคนนี่คือจะ mark ปากกาไม่เหมือนกันแต่อาจารย์จ่อยของเรานะครับคนเดียวครับไม่ต้อง mark ตรวจทั้งคันครับผม
นะคะตามนั้น
นะครับเดี๋ยวเราจะทำการโซโล่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูชมกันนะครับส่วนซีลกระบอกนะฮะซีลกระบอกยังใหม่ๆเลยนะฮะ
มา
นี่ ซีลกระบอกทั้งหมดเลยนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะนี่กระบอกกลางก็มีใหม่ครับนี่นะครับอู่ซีลยังแจ๊บจ๊าบอยู่เลยนะครับนี่บุ้งกีก็ยังใหม่ๆนะครับแต่ชุดบูทสลักพวกนี้ทำให้เรียบร้อยนะฮะ
ไป ไหนฮะไหนฮะ
ก็พร้อมจบกันเลยทีเดียวเชียว
เพราะฉะนั้นคุณไปโซโล่เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะลองระบบให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะฮะ
ไปลองระบบ
วันนี้เราอยู่ที่ พื้นที่ใหม่นะฮะกว้างขวางครับ
เดี๋ยวขอขอให้ท่านผู้ชมได้ดูพื้นที่ก่อนเมื่อก่อนตอนนี้เรียกว่าอะไรเป็นป่า นะคะตอนนี้เราก็เทลานปูนนะคะเพื่อทำลานจอดรถนะคะแล้วก็ขยายโรงซ่อมแล้วก็เป็นที่สำหรับเอ่อลองลองรถนะคะ
ใช่ครับก็ ใช่ก็จะออกกว้างขวางหน่อยนะ
กว้างขวางเนาะอยู่กรุงเทพมาโดนเติบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ เราจะโซโล่กันแบบ ไม่มีอะไรกีดบังนะฮะ
ใช่พื้นที่ใหญ่มากเอาเลยพี่
อันนี้ อยู่ในโหมด High นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับ ลองสบายสบาย นิ่มนะครับระบบต่างๆนะครับ เนี่ย เร็วมากนะครับ นิ่มนะครับอันนี้ขนาดเราเปิดประตูนะครับเสียงของ อ่า ตัวสวิงยังไม่เข้าเก๋งเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เร็วดีนะ นิ่มครับ ครับระบบวงกีต่างๆนะครับเราก็ทำให้นะ นี่นะครับอันนี้เราเปิดประตูนะครับยังเงียบขนาดนี้ นะครับ โอ้นิ่มครับ การดึง slope เนี่ยผ่านเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู ระบบเต่ากระต่ายตัวเดินนะครับ กระต่าย เต่า นะครับ โอ้ใครเนาะ
อันนี้รถปูนแล้วเนี่ย หัวก็มาเทปูนลงเลย นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ
แบบเย็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนี่ดูตึกด้านหลังเผื่อคุณลูกค้าเข้ามาแล้วหาไม่เจอ เพราะว่าร้านของเราไม่ได้อยู่ติดถนนหลักบางนาตราดนะคะ จะต้องเข้าซอยมาอ่ะพี่โจบอกเส้นทางหน่อย
ครับผม นะครับถ้าลูกค้านะครับเดินทางมาที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับจับจุดง่ายๆนะครับท่านจับจุดถนนบางนาตราดนะครับหรือว่าเลยทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิมานะครับเจอบริษัทไทยซัมมิต นะครับแล้วก็โทรหาเราก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะเข้าซอยวัดศรีวลีน้อยก็ได้
ถ้าเข้าซอยวัดศรีก็จับจุดมหาลัยหัวเฉียวเนาะ
ใช่ครับผมครับง่ายๆนะครับเราอยู่
นะคะ
เลยถนนใหญ่เข้ามาประมาณกิโลครึ่งนะครับใกล้ๆ
นี่นะคะ ก็ถ้าเข้ามาในซอยแล้วก็สังเกตง่ายๆเป็นตึกสีส้มอย่างนี้นะคะเป็นตึกสีส้มตึกแบบนี้
นะครับ ใช่ครับ เราจะเห็นตึกเลยนะครับ
นะครับผม โอเคมามา มาเขากล้อง มันเป็นอย่างดอกสีใสมาถือกล้องนะ
ไม่อยากเข้ากล้องมาในซอนนี้นะตาดีโคตรแต่พัดโกนหนวดโกนเข้ามานี่นะตาดีแล้วไม่อยากเข้ากล้องมาไหน
นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิว
ครับผม
เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วาย วายศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ คุณมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกร้อนนะตอนนี้ แดดแรงมากนะคะท่านผู้ชม
ครับเนื่องจากว่ากรงไม้เราตัดกรงไม้ออกหมดนะครับก็เลยร้อนนะฮะ
ไม่มีร่มให้ดิฉันเลยนะคะ ศูนย์เจ็ด จะมีเข้ามาอีกไหมพี่โจ
ศูนย์เจ็ดจะมีเข้ามาอยู่นะครับก็ทยอยเข้ามาอยู่นะครับอาทิตย์หน้าก็จะมาอีกหลายคันเราจะมีทั้ง S อ่า วาย วาย ศูนย์เจ็ด วาย วาย ศูนย์ห้า วาย วาย ศูนย์หก นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปด แคท สามหนึ่งสองดี
ว้าวว้าว
นะครับแล้วก็ทางบริษัทแม่ จะส่ง เอส เค สองร้อย วาย เอ็น สิบเอ็ด มาเร็วๆนี้นะฮะก็
วาย เอ็น สิบเอ็ดรู้สึกจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์เข้ามาหนึ่งคันนะคะ
ครับผม ใช่ครับผมสภาพ
สวยๆ
สภาพสวยครับสวยกว่าน้องเอิร์ธนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรหนูยอมได้ ถ้าเป็นรถบางนาหนูยอมได้โอเคนะคะ
ครับ บ่แม่นไอ้ไอ้สิ่งว่ารถงานที่แบบยางนะมันสั่นแดงๆแดงๆเนี่ยนะ
แล้วก็ อันนั้นเสียศูนย์ <laughs> นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ
ครับผม นะครับ
บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกน้อยๆในใจของท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
เงินของท่านอยู่ในกระเป๋าของท่านนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตัวท่านี้ทั้งนี้มาท่านมีเงิน
เหรอ
เออ
เอาบอกท่านผู้ชมจะเลือกซื้อรถอะไรยังไงบอกแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
นะครับก็สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่นะครับอยากลงทุนในด้านของรถขุดนะครับรับเหมาถมดินนะครับทำงานชั่วโมงนะครับก็ขอฝากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับบริษัทเรานำเข้ารถ เก่าจากญี่ปุ่นประเทศเดียวนะครับประเทศอื่นเราไม่ได้นำเข้าไม่มีระบบรับตีเทิร์นไม่มีระบบปล่อยเช่า
นะคะจำหน่ายอย่างเดียวนำเข้านำเข้าแล้วก็จำหน่ายอย่างเดียวแล้วก็มีบริการหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
นะครับ จำหน่ายอย่างเดียว ครับผม ครับผม ครับ
ซื้อไปแล้วเราไม่ทิ้งกัน เหมือนโครงการรัฐบาลตอนนี้
ใช่ครับ อย่าบอกอย่าบอกบ่
เราไม่ทิ้งกัน
บ่ได้ทำเขาจักบาทอย่าบอกบอกว่าละเครียดอย่าว่าอย่าบอกบอกว่าเราสวนนี่มัน
<laughs> ขออนุญาต นะคะ ก็อย่างที่บอกเลือกรถก็
ครับผม
เออเหมือนที่เจ้านายเราเคยบอกไว้เงินของท่านนะคะ
ครับผม
อยู่ในกระเป๋าของท่านเลือกรถสักคันหนึ่งก็
นะครับ ใช่ครับ ต้องที่มั่นใจ
เลือกรถดีๆ ไปใช้เนาะเพราะว่าใช้แล้วก็ใช้งานกันยาวๆนะคะบ่แม่นซื้อไปซ่อมไปพี่น้องเอ้ยปวดหัวนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ไม่ได้ปวดหัวครับ ไม่ได้ปวดหัวครับแต่ว่าเสียเงินครับ <laughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านสนใจนะครับรถขุดนะครับจะเอาแบบสเปคไหนหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็กิ้งก้างถามโทรมาก่อนเด้อนะครับก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับไปถึงท่านลูกค้ามากๆเลยนะครับที่ท่านเซอร์ไพรส์เรานะครับมาโดยไม่ได้โทรถามครับเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเนื่องจากว่า
บ่มีรถ <laughs>
รถหมดนะครับท่านก็ต้องกราบประทานจริงๆนะครับเพราะว่าสินค้าเรามาไม่ทัน
นะคะ
นะครับก็ต้องกราบประทานไว้ณที่นี้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับตามเบอร์โทร
ศูนย์แปด สอง เก้าหนึ่งเก้า สามเจ็ดสี่แปด นะคะ
เอาไปมากกับสิหลงเบอร์เธอเจ้าของจะบอกซับกันนะครับแล้วก็อีกเบอร์
แล้วก็ ศูนย์แปดห้า แปดสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดแปดค่ะนะคะ
ครับผมนะครับก็ต้องอ่าสองเบอร์นะครับที่สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับรับช้ารับเร็วมั่งไม่รับมั่งก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับเพราะว่าสองสายนะครับมันก็จะอีลุงตุงนางกันหน่อย
นะคะ ขายกันอยู่สองคนนะคะขายกันอยู่สองคน
นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากได้รถสวยๆนะครับคิดถึงเรานะครับและท่านจะไม่ผิดหวังพร้อมกับงานบริการหลังการขายพร้อมกับเซลล์รูปตาลูกอย่างว่าพร้อมกับเซลล์หน้าตาดีอย่างกับผมแล้วก็พบกับน้อง
ใช่
เอิร์ธสาวขี้เหร่ประจำบริษัทของเรานะฮะ
นะคะ
ก็อย่าลืมนะครับเอาอำลา
เพราะว่าสำหรับราคาที่บอกทุกท่านไปเนี่ยเป็นราคาเอ่อที่เราเช็คระบบให้ท่านเรียบร้อยพร้อมทำสีนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
นะคะ ก็สุดท้ายก่อนจากกันก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ
ครับผม
เจ็บแล้วจำคือคนนะคะข้าวหลามหนองมนอยู่ชลบุรี ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ